รถ Honda Civic ค่ะ เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นค่ะตอนนี้ช่างตรวจเช็คจับเกจวัดค่าการทำงานค่ะ ก็คันนี้นะคะ เข้ามาซ่อมระบบแอร์ตั้งแต่ 63 ค่ะ รถผ่านการใช้งาน 196022 หรือ 196,022 กิโลเมตรค่ะ เช็คภายนอกพัดลมทั้งสองตัวทำงานปกติค่ะ กรองแอร์ทำงานค่ะ ภายในรถปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่0เปิดสปีดพัดลมอยู่ที่ 4 ขีดค่ะ ก็วัดความเย็นออกจากช่องลมได้อยู่ที่ 22 องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆ ก็อยู่ที่ 36 องศาค่ะ ค่าการทำงานด้าน low อยู่ที่ 30 high อยู่ที่ 150 ค่ะ น้ำยาแอร์สายใหญ่ค่ะ คราบหมดค่ะ รถ Honda Civic ค่ะ เดี๋ยวทำการชาร์จน้ำยาแอร์นะคะ เข้าระบบเพื่อ test ค่าการทำงานค่ะ ภายในรถวัดได้อยู่ที่ 23 องศาค่ะ รอบๆก็อยู่ที่ 33 องศาเดี๋ยวชาร์จน้ำยาแอร์เข้าในระบบค่ะ ชาร์จน้ำยาแอร์เข้าในระบบ 2 ขีดนะคะ ตอนนี้ค่าด้าน low อยู่ที่ 40 high อยู่ที่ 175 ค่ะ อุณหภูมิภายในรถจาก 23 ตอนนี้ลงมาที่ 13 องศาค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเร่งเครื่องนะคะ เร่งเครื่องค่ะ เร่งเครื่องค่ะ ความร้อนก็อยู่ที่ประมาณ 180 ค่ะ ความเย็นลงมาได้อยู่ที่ 11 องศาค่ะ ลงมาที่ 10 ค่ะ ลงมาที่ 9 องศาค่ะ ลงมาที่ 8 องศา คอมแอร์ตัดค่ะ คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ ช่างทำการตรวจเช็คกรองแอร์ค่ะ สภาพกรองแอร์ก็ค่อนข้างอุดตันอยู่นะคะ ใส่ตัวกรองแอร์ตัวแบบนี้มาค่ะ รถ Honda Civic ช่างทำการส่องกล้องดูภายในตู้แอร์ค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพภายในตู้แอร์ค่ะ ภายในตู้แอร์ก็ยังสะอาดค่ะ สรุปภายในตู้แอร์สะอาดค่ะ เซตอะไหล่ใหม่ที่จัดลงให้รถ Honda Civic ปี 2008 เครื่อง 1.8 ค่ะ คันนี้นะคะก็จะมีเปลี่ยนในส่วนของสายน้ำยาแอร์เข้าคอม1เส้นค่ะ สายน้ำยาแอร์เส้นใหม่นะคะ ก็เลือกใช้เป็นสายน้ำยาแอร์ของ Bridgestone ค่ะ 513CA ถอดแผงแอร์ออกมาล้างความสะอาดภายนอกเช็ครั่วไม่รั่วค่ะ ก็จัดการเปลี่ยนในส่วนของไส้กรองไดเออร์ค่ะ เติมน้ำมันคอมเพิ่มค่ะ ชดเชยที่รั่วออกไป เปลี่ยนลูกยาง O-ring ข้อต่อสายเข้าออกคอม 2 ตัว และข้อต่อสายเข้าออกแผงอีก 2 ตัวค่ะ ข้อต่อในส่วนของสายใหญ่อีก 1 ตัวค่ะ ทั้งหมดนี้คือเซตอะไหล่ใหม่อะไหล่มาตรฐานที่จัดลงให้รถ Honda Civic ค่ะ ช่างทำการเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ใหม่ค่ะก็เอาตัวใหม่ใส่ภายในกระบอกข้างๆแผงแอร์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ รถ Honda Civic ปี 2008 เครื่อง 1.8 ค่ะช่างทำการเติมน้ำยาแอร์เต็มระบบ แผงแอร์ด้านหน้าออกมาฉีดล้างความสะอาดภายนอกเช็ครั่วไม่รั่วค่ะ ก็ทำการเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ที่อยู่ภายในกระบอกข้างๆแผงแอร์ เปลี่ยนลูกยาง O-ring ข้อต่อสายเข้าออกแผงให้ 2 ตัวค่ะ เปลี่ยนสายน้ำยาแอร์เข้าคอมหรือว่าสายใหญ่ให้ 1 เส้นค่ะ เปลี่ยนลูกยาง O-ring ข้อต่อสายใหญ่ 1 ตัว เปลี่ยนลูกยาง O-ring สายเข้าออกคอมให้ 2 ตัวค่ะ เติมน้ำมันคอมเพิ่มชดเชยที่รั่วออกไปค่ะ ตอนนี้นะคะ เดินเบาวัดความเย็นออกจากช่องลมได้อยู่ที่ 8 องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆ ก็อยู่ที่ 37 องศาค่ะ การทำงานด้านโลอยู่ที่ 35 ไฮอยู่ที่ 175 ค่ะ คอมแอร์ตัดตัดที่ 7 องศาค่ะ คอมทำงาน คอมแอร์ตัดต่อปกติพัดลมทั้งสองตัวทำงานปกติค่ะ คอมตัด คอมทำงาน คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ ภายในรถปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่0เปิด speed พัดลมอยู่ที่ 3 ขีดค่ะ วัดความเย็นออกจากช่องลมได้อยู่ที่ 8 องศาค่ะ รถเสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้ครบทั้งสองด้านค่ะ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้ค่ะ สภาพน้ำที่ไหลออกมามีแต่เศษฝุ่นเศษดินที่อุดตันค่ะ รถ Honda Civic เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ